หลุมปุ๋ยทำได้ง่ายมีประโยชน์หลายอย่าง เป็นการสร้างปุ๋ยไว้ในดิน เพื่อที่จะให้ต้นไม้สามารถนำปุ๋ยที่เกิดขึ้น จากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันที ไม่จำเป็นจะต้องหาพื้นที่ในการหมักปุ๋ย พืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดี วันนี้เราจะทำกับต้นมะนาวสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เราขุดหลุมบริเวณที่อยู่ริมวงบ่อซีเมนต์ห่างจากโคนต้นมะนาวประมาณ1ศอก ซึ่งขนาดของหลุมก็ให้เรากะเอาหลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่กล้วยสุกลงไปทั้งเปลือกเลย ตัวนี้สามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วอยู่แล้ว ซึ่งปริมาณของกล้วยที่เราจะใช้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ สามารถที่จะใช้ผลไม้สุกงอมได้แทบทุกชนิดตามด้วยไข่1ฟองเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ส่วนเปลือกไข่เราก็จะใส่ลงไปพร้อมกันเลย ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ยาพาราลงไป 3 เม็ดจะสามารถควบคุมกลุ่มของเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่ทำให้เกิดโรคต่อจากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนที่จะเป็นน้ำนะครับใส่จุลินทรีย์ลงไปละลายในน้ำก่อน ซึ่งปริมาณที่เราใช้ก็ประมาณ 30-50 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตรทำการละลายน้ำแล้วเราก็ลดลงไปส่วนหนึ่งก่อน จากนั้นก็ให้เรากลบหลุมให้เรียบร้อย แล้วก็นำน้ำส่วนที่เหลือมาลดลงไปอีกทีหนึ่งวิธีการดูแลรักษาต่างๆ ก็แทบจะไม่ต้องตัวนี้เราอาศัยแค่การลดน้ำของต้นไม้ธรรมดาแค่นั้นพอใช้ระยะเวลาไม่เกิน1สัปดาห์พืชก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ตัวอย่างที่เราทำหลุมปุ๋ยอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้มะนาวเราเนี่ยลูกดกขึ้นมีต้นที่สมบูรณ์ขึ้น ซึ่งเทคนิคนี้เราควรที่จะทำในระยะเวลาห่างกันประมาณ 3 เดือนครั้งหนึ่งทำกับต้นพืชต้นไม้ได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต เทคนิคการทำหลุมปุ๋ยแบบนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำหลุมปุ๋ยหลุมปุ๋ยทำได้ง่ายมีประโยชน์หลายอย่าง เป็นการสร้างปุ๋ยไว้ในดิน เพื่อที่จะให้ต้นไม้สามารถนำปุ๋ยที่เกิดขึ้น จากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันที ไม่จำเป็นจะต้องหาพื้นที่ในการหมักปุ๋ย พืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดี กระตุ้นการออกดอกออกผลได้ดี และยังถือว่าเป็นการปลูกพืชโดยไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ยภายหลังสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในวันนี้ก็จะมีกล้วยสุกงอม4ผล ซึ่งปริมาณของกล้วยที่เราจะใช้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ แล้วก็จะมีไข่1ฟอง ใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ แล้วก็มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ มีน้ำเปล่า มีเสียมเอาไว้ทำหลุม จะมียาพาราเราจะใช้3เม็ดสำหรับวันนี้เราจะทำกับต้นมะนาว ซึ่งกำลังติดดอกออกผล เป็นมะนาวที่เราปลูกในวงบ่อซีเมนต์จะมีลักษณะของการติดดอกออกผลค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวนี้เราทำหลุมปุ๋ยเพื่อที่จะไม่ให้เขาขาดธาตุอาหารสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เราขุดหลุมบริเวณที่อยู่ริมวงบ่อซีเมนต์หรือให้ห่างจากโคนต้นมะนาวประมาณ1ศอก ซึ่งขนาดของหลุมก็ให้เรากะเอาที่สามารถใส่พวกผลไม้ต่างๆลงไปได้ หลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่กล้วยสุกลงไปทั้งเปลือกเลย ตัวนี้สามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วอยู่แล้ว กล้วยสุกงอมเนี่ยจะมีธาตุอาหาร แล้วก็มีส่วนที่เป็นน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีทำให้เกิดการย่อยสลายที่เร็วเพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้น สามารถที่จะใช้ผลไม้สุกงอมได้แทบทุกชนิด ถ้าเกิดเรามีชนิดไหนเราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้เลย ตามด้วยไข่1ฟองเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้โดยปกติแล้วถ้าเราหมักอาหารที่เป็นโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ประเภทไข่เราจะได้เป็นกรดอะมิโนขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือยูเรียตัวนี้จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีส่วนเปลือกไข่เราก็จะใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับต่อจากนั้นเราก็จะใส่ยาพาราลงไป3เม็ดตัวยาพาราเนี่ยจะสามารถควบคุมกลุ่มของเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่ทำให้เกิดโรคต่อจากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนที่จะเป็นน้ำนะครับเพื่อที่จะนำมาลดลงในหลุมปุ๋ยตัวนี้เราจะใส่จุลินทรีย์ลงไปละลายในน้ำก่อนซึ่งปริมาณที่เราใช้ก็ประมาณ 30-50 ซีซีต่อน้ำ2ลิตรทำการละลายน้ำแล้วเราก็ลดลงไปส่วนหนึ่งก่อนจากนั้นก็ให้เรากลบหลุมให้เรียบร้อยใช้เป็นจุลินทรีย์ EM หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกเราสามารถใช้ได้หมดรวมไปถึงพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้ามีจุลินทรีย์ชนิดไหนก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ก็นำน้ำส่วนที่เหลือมาลดลงไปอีกทีหนึ่งถือว่าเป็นการเสร็จวิธีการทำหลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับวิธีการดูแลรักษาต่างๆก็แทบจะไม่ต้องตัวนี้เราอาศัยแค่การลดน้ำของต้นไม้ธรรมดาแค่นั้นพอซึ่งโดยปกติแล้วเราก็ควรที่จะลดในอัตราที่เราเคยลดเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นวันละครั้งหรือ 2-3 วันลดครั้งหนึ่งอย่างมะนาวเรา 2-3 วันเราลดครั้งหนึ่งแล้วก็ลดตามปกติเหมือนเดิมใช้ระยะเวลาไม่เกิน1สัปดาห์พืชก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ครับนี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เราทำหลุมปุ๋ยอย่างต่อเนื่องมันจะทำให้มะนาวเราเนี่ยลูกดกขึ้นมีต้นที่สมบูรณ์ขึ้นซึ่งตัวนี้เราทำมาวันนี้ก็เป็นรอบที่4แล้วมันจึงทำให้มะนาวเราเนี่ยสามารถที่จะติดลูกได้เยอะแล้วก็ทำให้มะนาวมีน้ำเยอะขึ้นหลุมปุ๋ยแบบนี้นะครับพืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จนกว่าจะเกิดการย่อยสลายหมดส่วนกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์และก็แร่ธาตุต่างๆที่เกิดขึ้นตัวจุลินทรีย์เนี่ยจะอยู่ตลอดไปก็คือเราสามารถที่จะสร้างจุลินทรีย์ให้อยู่ในบริเวณที่เราปลูกต้นไม้ได้ตลอดซึ่งเทคนิคนี้เราควรที่จะทำในระยะเวลาห่างกันประมาณ3เดือนครั้งหนึ่งทำกับต้นพืชต้นไม้ได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตโดยเฉพาะไม้ยืนต้นต่างๆการสร้างหลุมปุ๋ยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตได้ดีกระตุ้นให้พืชมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องสามารถติดดอกออกผลได้ดีทำให้เขาไม่ขาดปุ๋ยไม่มีการชะงักการเจริญเติบโตเป็นการสร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาให้มีปริมาณที่มากขึ้นโดยจุลินทรีย์เองก็จะไปสร้างประโยชน์ให้กับพืชให้ดินมีความร่วนซุยแล้วก็สามารถที่จะสร้างอาหารให้กับพืชได้อีกทางหนึ่ง ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำหลุมปุ๋ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับการปลูกพืชช่วยให้พืชเนี่ยได้รับอาหารอย่างเพียงพออย่างสม่ำเสมอโดยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเราสามารถที่จะหาได้ง่ายๆช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรในการดูแลรักษาต้นไม้ได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นการใช้อินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ทำให้เกิดเป็นปุ๋ยทำให้เกิดประโยชน์ในการปลูกพืชและก็ยังไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคด้วยสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองดูได้เทคนิคการทำหลุมปุ๋ยแบบนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ